ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันและแล้ววันนี้ก็ได้มาถึง นั่นก็คือเราเลเวลหนึ่งร้อยแล้วนั่นเอง แม่งเอ้ยกว่าจะเวลร้อย ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยก็คือผมได้เลเวลหนึ่งร้อยแล้วซึ่งใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า วันที่ผ่านมานะก็ปลดล็อกเลเวลร้อยมาแล้วใครที่ยังไม่เลเวลร้อยนะฮะก็รีบๆซะนะเออโดยเฉพาะกิลผมเนี่ยก็อยากให้เวลร้อยกันเร็วๆเพราะว่ามันปลดอะไรมาให้เราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าพอเราเลเวลร้อยแล้วเนี่ยมันปลดอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมก็ขอฝากไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะเอามาลงในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easy Card ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมหน้าเว็บก็ได้จะเติมกับแอดมินก็ดีมีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลายมีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือกแม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easy Card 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 และเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเมื่อเราเลเวลร้อยแล้วเนี่ยมันปลดอะไรมาให้เราบ้างนะฮะเออเป็นการตัดสินใจเนาะว่าเราควรจะรีบๆเลเวลร้อยไหมเดี๋ยวดูนะฮะว่ามันปลดอะไรมาบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือ quest นะครับนี่บางคนเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆ quest มันหายไปหมดเลยซึ่งเมื่อเราเลเวลร้อย quest พวกนี้มันจะโผล่มาให้เราทำเพิ่มฮะดูเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหเพราะฉะนั้นนะฮะก็เออเลเวลร้อยเร็วๆนะฮะอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองนั่นก็คือ quest สัตว์ขี่อ่า quest สัตว์ขี่มันจะโผล่ขึ้นมา quest สัตว์ขี่คืออะไรล่ะอันนี้ก็คือเป็นคำถามสำหรับใครหลายๆคนว่าบางคนเนี่ยมีสัตว์ขี่เขาไปเอามาจากไหนนั่นก็คือเมื่อเราเลเวลร้อยมันจะปลด quest นี้ออกมาฮะนั่นก็คือ quest เสริมเจ้าตัวนี้ Mount Shop คาที่อันเนี้ยให้เราไปทำนะครับเขาจะให้เราวิ่งมาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปทำให้ดูเลยนะครับก็จะมาปลดเหมือนกัน เมื่อมาถึงแล้วนะให้เราคุยกับนี่เลยร้านพาหนะคนนี้นะครับก็ทำ quest เข้าไปเรื่อยๆเลยอ่าและเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับเอาอุปกรณ์อะไรไปส่งเสร็จแล้วเราก็เอา quest มาส่งเหมือนเดิมนะครับนี่และ quest ก็จะปลดล็อกออกมาเป็นนี้นะฮะทีนี้เมื่อเราปลดล็อก quest เรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปคุยกับร้านพาหนะเลยนี่นะฮะนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราจะสามารถซื้อได้นั่นเองตามอาชีพของเราเลยอย่างเช่นผมเล่นเป็นกิโยตินนี่ผมก็สามารถซื้อพวกนี้ได้นะครับราคาก็เบาๆเออหมายถึงเงินผมอะเบาๆหมดตูดแล้วนะฮะ ประมาณนี้เราก็สามารถซื้อเอาไปขี่ได้เลยนะครับพวกนี้นี่ก็คือสิ่งที่ปลดล็อกในตอนเลเวลร้อยนะฮะดูแต่ละตัวเป็นไงเออเป็น genetic ก็จะมีหมูป่าใช่ไหมดูดูสัตว์เลี้ยงของเขานะฮะนี่เป็นไงขี่หมูป่าโคตรเท่ โอ้แต่ละตัวใช้เอาเรื่องนะฮะดูแต่ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะยิ่ง quest พวกนี้โอ้ซ็อกซิเลอร์นะฮะนี่เป็นไงก้าวหางโคตรเท่อันนี้ก็คือเป็นอย่างที่สองนะฮะนั่นก็คือ quest สัตว์ขี่นั่นเองและอย่างต่อไปนะฮะนั่นก็คือโนแลนการ์ดเออโนแลนการ์ดให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือคนที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือร้านค้าผจญภัยคนนี้นะฮะเมื่อเราเลเวลร้อยเนี่ยเราจะปลดล็อกตรงนี้มาฮะนี่บางคนบอกอ้าวก็เคยเห็นแล้วไม่เห็นแปลกเลยดูตรงนี้ดีๆฮะมันจะปลดล็อกจำนวนการซื้อในแต่ละอาทิตย์ของบัญชีเก้าเก้าเก้า เอาเลยฮะถ้าคุณมีตังคุณมากดให้เต็มที่ไปเลยตรงเนี้ย ก็ครั้งหนึ่งก็จะห้าสิบใบใช่ไหมครั้งละหนึ่งล้านบาทเออแล้วก็อยากจะสุ่มดวงก็สามารถมากดกันเอาได้นะอันนี้ก็คือของเลเวลร้อยนะครับจะปลดตรงนี้มานี่เป็นการที่เราเรียกว่าใช้เงินให้คุ้มค่ากับการเสี่ยงนะ <laughs> แต่ก็ระวังกันด้วยนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงเออระวังไว้ด้วยนะ <laughs> ขอเตือนไว้นะและอย่างต่อไปนะฮะนั่นก็คือคำถามรางวัลอันนี้ก็คือบางคนเนี่ยเข้าไปรับแล้วนะแต่งงอยู่อ่าเดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกันนะนี่เลเวลร้อยเขาจะปลดตรงนี้มาก็กดรับไปเลยนี่เป็นไงเงินอีก สองแสนโพลิ่งอ่าเหรียญโพลิ่งก็มานะฮะเงินอีก สองแสนอ่ะกดเข้าไปมีเท่าไหร่กดให้หมดนะฮะตรงนี้กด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 เข้าไปโอ้ยเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยโอ้เยอะจริงฮะ รับมาให้เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอโอ้ยใบการ์ดก็มาว่ะทุกคนหืมหืมไงปลดเลเวลร้อยออกมาแบบว่าเออมีตังต่อทุนไม่นิดนึงนะฮะนี่มีใบการ์ดด้วยโอ้โหแต่ละอย่างนี่และกล่องอะไรเนี่ยกล่องเสื้อคลุมก็มาอือเอ้ยเดี๋ยวอ่ะเมื่อเรากดรับมาหมดแล้วนะฮะเราจะได้ข้างล่างมาทุกคนดูนะมันจะมีขวดชมพูอันนี้อ่ะเห็นไหม job potion แล้วก็ job potion ก็มาแล้วก็ขวด stamina ก็มีนี่และหลังจากนั้นเมื่อเรารับมาหมดแล้วนะครับมันจะปลดล็อกตรงนี้ออกมาอีกนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งปิดนะรับให้หมด เป้าหมายขั้นต่อไปมันจะปลดพวกนี้มาอีกฮะรับต่อฮะทุกคนอ่ะกดรับมันเข้าไปมีเท่าไหร่กดให้หมดฮะวิได้การ์ดอัลบั้มสีฟ้ามาด้วยเฮ้ยมีการสุ่มมิโนทอก็มานะฮะเอ้ยต้องมาแล้วนะแล้วเราก็ได้ข้างล่างมาอีกแล้วโอ้โหเป็นกล่อง elite ก็มานะครับทุกคนเห็นไหมรับให้หมดนะครับอ่ะเป้าหมายขั้นที่สองอ่ะรับมาเออมีเท่าไหร่รับมาให้หมดเออหมดยังอ่ะหมดแล้วนะครับนี่เมื่อเรากดรับมาหมดแล้วนะครับทุกคนเราจะได้ไอ้ขวดสีชมพูเมื่อกี้มาขวดสีชมพูนะฮะอันนี้เราจะกดใช้ไม่ได้เห็นไหมจำกัดในการผจญภัยในแค่สามรอบเท่านั้นตรงนี้หมายถึงว่าเขาจะเอาไว้ให้เราเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่คลาสที่สามหมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปเล่นคลาสอื่นนะฮะสวิตช์ไปอาชีพอื่นอย่างเช่นผมเล่นกิโยตินใช่ไหมผมอยากจะไปเล่น Knight ก็กดไปนะครับไหนวะอาชีพอ่ะอยู่นี่ <laughs> แล้วก็ไปที่ Knight นะครับนี่ถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนก็กดไปได้เลยนะฮะเอ้ยเหมือนผมจะมีใบมาหนึ่งใบด้วยเอ้ยเวลร้อยแถมมาด้วยนะฮะเป็นไงใบเปลี่ยนอาชีพผมก็จะเปลี่ยนที่ผมเล็งเอาไว้นะก็จะเป็น Knight เนาะเออ Knight กับธนูผมก็ขอเปลี่ยนเป็นธนูแล้วกันนะครับไอ้เอาไม่ใช่ไอ้ห่าเอ้ยมันไม่ได้แจก <laughs> นึกว่าได้ใบเปลี่ยนอาชีพที่ไหนได้นะต้องซื้อ <laughs> job คูปองอ๋อต้องใช้เงินแปดล้านแปดนะในการซื้อก็ถ้าเกิดผมเปลี่ยนอาชีพไปเล่นเป็นธนูผมก็จึงสามารถใช้อันนี้ไอ้ขวดชมพูเนี้ยในตอนคลาสที่สามได้นะฮะซึ่งเขาแถมออกมาเพื่อให้เราเก็บเลเวลในคลาสต่อๆไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นเออเปลี่ยนอาชีพได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเขาแจกมาเพื่ออะไรล่ะแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากจะเปลี่ยนอาชีพไปเนี่ยแล้วเปลี่ยนอาชีพมันได้อะไรขึ้นมาดูตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือผมคิดว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องเปลี่ยนแน่นอนซึ่งสมมุติผมเล่นกิโยตินผมเล่นไปจนตันแล้วเอออยากจะได้ status เพิ่มจะทำยังไงล่ะให้กดมาที่ตรงนี้นะฮะนี่นี่นี่สามจุดตรงนี้กดเข้าไปแล้วทุกคนดูนะฮะ สมมุติผมเล่นกิโยตินอยากจะได้ strength เพิ่มทำยังไงล่ะผมก็ต้องเป็นสวิตช์ไปอาชีพ Swordsman นะฮะแล้วก็ไปเล่นเนี่ยเราดูข้างล่างเห็นไหมมันจะเขียนว่าถ้าเปลี่ยนเป็น Lord Knight เราจะได้ strength สี่เปลี่ยนเป็น Rune Knight จะได้ strength หกหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเล่นมันจะถึง Rune Knight เราจะได้ strength ถาวรติด ไอ ดี ไปเลยฮะซึ่งก็เหมือนกันสมมุติถ้าเกิดผมเล่น Rune Knight อยากจะได้ AGI ผมก็ไปเล่นกิโยตินให้มันเป็น Guillotine Cross อันเนี้ยก็คือผมจะได้ AGI เพิ่มแม้กระทั่ง Assassin Cross ก็สี่ Guillotine Cross อีกหกรวมเป็นสิบเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนหลังๆเมื่อมันตันแล้วหลายๆคนจึงสวิตช์อาชีพไปเพื่อเอา status ตรงนี้นะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่ม status เพราะฉะนั้นเนี่ยขวดสีชมพูอันนี้นะฮะมันจำเป็นซึ่งเอาไว้ใช้ในตอนที่เราเนี่ยเปลี่ยนอาชีพเป็น high class นะฮะเอออย่างเช่นเป็น Ass ใช่ไหมก็จะเป็น Assassin Cross ก็เอาไปใช้ตอนนั้นนะครับเอาไว้เก็บให้มันเป็นกิโยตินเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวผมได้มานะผมก็ลองเปิดเลยแล้วกันเออมีสองใบมิโนทอร์ต้องมาแล้วใช่ไหมผัวทิปบักการ์ดผัวคารัดการ์ดแม่งเอ้ย <laughs> อ่ะมีอีกสองใบอ่ะเปิดเปิดมันไปเออเอาอ่ะดาร์กพีทก็มา <laughs> เออประมาณนี้อ่ะลองเปิดอีกสามกล่องอ่ะได้มาเอาให้เต็มที่เฮ้ยไดโลอันนี้ขายหน่อยนะฮะเออได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะและต่อไปที่มันจะปลดล็อกออกมานะครับนั่นก็คือ quest ที่เมืองจูโน่เออ quest ที่เมืองจูโน่ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือมันจะปลด quest รายวันออกมาซึ่งเราจะต้องเลเวลร้อยก่อนเราจึงมาทำ quest ตรงนี้ได้นะฮะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะฮะที่มันเป็น quest ดาวเนี่ย เราทำได้วันละสามครั้งเลยนะฮะเอ้ยซึ่ง quest ที่มันเป็น quest ดาวเนี่ยมันหมายความว่ามันเป็น quest รายวันนะฮะให้เรามาทำได้ทุกวันเลยเออตรงนี้นะฮะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะเออมันจะปลดล็อกออกมาตอนเราเลเวลร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น quest ที่เมืองจูโน่ อ่าเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเมืองจูโน่มันทำ quest ดาวได้แล้วให้เราวิ่งลงมาข้างล่างนี้เลยนะครับลง warp ล่างไปเลย และเมื่อเราลงมาแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมฮะทุกคนเห็นไหมก็จะปลดล็อกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวเออเป็นดาวตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นดาวรายวันก็มาข้างล่างเมืองจูโน่ก็สามารถทำเพิ่มได้อีกโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมากันนะครับ นี่ก็คือปลดล็อกตอนเลเวลร้อยนั่นเองของเมืองจูโน่ และอย่างต่อไปนะฮะนั่นก็คือ quest board มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับไม่ใช่ quest board ที่เมืองพอนเทล่านะให้เราวิ่งไปคุยกับคาฟ้าฮะแล้ว warp ไปที่เมืองไลท์เฮาเซนอยู่ไหนวะไหนอ๋อนี่ให้เรา warp ไปที่เมืองนี้นะฮะนี่ลิทเทเลอร์ก็คือไปที่ไลท์เฮาเซนตรงนี้นะครับกด warp ไปเลย และเมื่อเรา warp มาแล้วนะครับให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้เลยนะฮะ มันจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นรูปแบบนี้ก็คือ Singra Master Box นะฮะให้เราเข้าไปคุยกับคนคนนี้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนะฮะนี่ก็คือเป็น quest board ที่มันเพิ่มขึ้นมาให้เรามาได้ทำซึ่งเราก็จะมีภาระเพิ่มนะ <laughs> แต่มันได้ อี พี ด้วยนะได้ job ด้วยนะฮะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาทำกันด้วยนะฮะเมื่อเราเลเวลร้อยสำหรับในวันนี้นะฮะตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันปลดมาในตอนเราเลเวลร้อยนั่นเองนะฮะถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยหรือว่าลืมตรงไหนไปหรือใครที่อยากจะแนะนำอะไรตรงไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยนะฮะว่าเออเวลร้อยเนี่ยมันจะปลดอันนี้มาอีกนะเออถ้าเกิดผมพลาดตรงไหนไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะช่วยกันบอกด้วยนะเออคอมเมนต์กันได้นะครับซึ่งผมใช้เวลาในการเล่นมาทั้งหมดยี่สิบห้าวันบางคนยี่สิบสามวันบางคนยี่สิบสองวันก็ลดหลั่นกันไปแต่สำหรับผมเนี่ยใช้เวลายี่สิบห้าวันเพื่อนๆใช้เวลากี่วันก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับเออลองมาขิงกันดูนิดนึงขอบคุณมากๆเลยนะฮะ และท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยจะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลแล้วก็จะได้เป็นแนวทางเพื่อจะได้นำไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เป็นตัวของตัวเองกันได้นะฮะและผมก็ขอฝากเว็บเติมเกม Easy Card เว็บที่เติมเกมให้เราถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยมีแอดมินติดต่อให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะฮะเติมง่ายสะดวก หลักฐานไม่มีเหลือ แม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทันไม่ต้องไปนอนนอกบ้านกันอีกแล้วนะฮะพวกผู้ชายอย่างเราที่ติดเกมนั่นเอง <laughs> ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันฟิว